บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากกำนันอดิศรเหล่าสะพาน คนต้นแบบการใช้ชีวิตแบบพอเพียง การใช้ชีวิตอย่างพอเพียง พออยู่ พอกิน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คือแนวทางในการดำเนินชีวิตของอดิศรเหล่าสะพาน กำนันตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม
มาเปลี่ยนเอาปรัชญาจิตพอเพียงท่านลงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มามองกับชาวบ้านดูว่า เรามาดูว่าถ้าปลูกอยู่ปลูกกินเพราะหาเงินมาทำอะไร มาซื้อกิน หาเงินมาซื้อเราไม่ต้องหาเงินมาซื้อกินเราปลูกกิน แล้วขายสร้างรายได้ กลับกันไหม
การใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ไว้สำหรับบริโภคเองในครัวเรือน สามารถลดรายจ่ายให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างมาก
เอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงมาช่วยกับเพื่อนแล้วก็พาชุมชนกับเพื่อนแล้วก็หน่วยงานราชการก็มา เอาทำอาชีพการเกษตร เนาะมาดูปรัชญาจิตพอเพียงท่านในหลวงมาศึกษาดูจริงแล้ว มันใช่ บ้านไม่ดีไม่เดี๋ยวนี้มีบ้าน เดินเมื่อก่อนไก่ไม่มีเดี๋ยวนี้ไก่มีพืชผักมี อาคารต่างมีเป็นสถานที่ภูมิต่างๆเกี่ยวกับการเกษตรทั้งทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นสังคมดีขึ้นชีวิตครอบครัวอบอุ่นขึ้น
กำนันอดิศรเหล่าสะพาน คืออีกหนึ่งคนต้นแบบผู้พลิกฟื้นชีวิตจากการเดินตามรอยพ่อหลวง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ไทยเบฟขอบันทึก กำนันอดิศรเหล่าสะพาน คนต้นแบบการใช้ชีวิตแบบพอเพียง เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน